วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาสอบ
มาสอบที่โรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะ ดูซิดูซิโรงเรียนอะไรนะลูก โรงเรียนอะไรนะน้องฟิล์มอัสสัมชัญปะอัสสัมชัญธนบุรีเหรอ
ครับ
แล้วข้อสอบยากไหม
จ้า
แล้วฟิล์มทำได้ไหมอะครับ
ได้
โอ้ยเก่งอะเนี่ย เก่งที่สุดเลยอะน้องฟิล์มชอบโรงเรียนนี้ไหมลูก ชอบไหม
สวยอ่ะ
สวยเหรอ สวยแค่ไหนอะ สวยมากเลย ถ้าสมมติสอบติดที่นี่มาเรียนไหม
อะไรนะ
ถ้าสมมติว่าสอบได้ที่เนี่ยมาเรียนไหม
ไม่อยากมา
อ้าวไหนบอกโรงเรียนเขาสวยมากไปไง
ส่วนมากแต่ว่าหนูไม่อยากกินมันยากเลย มันสวยแต่ว่าหนูไม่ชอบ
อ้าวแล้วหนูชอบที่ไหน
คือกัน
ที่ไหนนะ กรุงเทพคริสเตียนน่ะเหรอโถ เฮ้ยเด็กหนอเด็ก แล้วอร่อยไหมอะครับ
อร่อย
อร่อยด้วย โอ้ เก่งนะเนี่ย เอาปะมัมมัมไปแล้วกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคืออะไร
โอเคบ๊ายบายกล้องไง
บ๊ายบายก็ปิดเหรอ
ใช่ เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย